มหาวิทยาลัยพะเยา มีนโยบายพัฒนามหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชน ดังปณิธานที่ว่า ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน จึงได้จัดทำโครงการ หนึ่งคณะ หนึ่งโมเดล เพื่อนำความรู้ทางวิชาการของแต่ละคณะ ไปบูรณาการร่วมพัฒนาชุมชนในจังหวัดพะเยาอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่งคณะ หนึ่งโมเดล จึงเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งผลงาน โดยให้ทุกคณะลงพื้นที่ในแต่ละอำเภอ หมู่บ้าน ตำบลในจังหวัดพะเยา สร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชน ส่งนักวิจัย นิสิตของมหาวิทยาลัยลงพื้นที่ เพื่อช่วยคิด แก้ปัญหา และต่อยอดความรู้ให้เกิดเป็นการสร้างงานและสร้างรายได้ ศาสตราจารย์พิเศษดรมณฑลสงวนเสริมศรี อธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา จึงมีแนวคิดที่จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากโครงการ หนึ่งคณะ หนึ่งโมเดล เผยแพร่และจัดจำหน่ายสินค้าบนเว็บไซต์ โดยได้เล็งเห็นถึงเว็บไซต์ พะเยา I love you ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ทางจังหวัดพะเยาได้ขอความร่วมมือให้คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยพะเยา ดำเนินการสร้างขึ้น เพื่อเป็นช่องทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา และเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของชุมชนในจังหวัดพะเยา สู่สายตาประชาชนที่สนใจ โดยได้รับความอนุเคราะห์ต้นแบบจากซิป้าเชียงใหม่ และได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว ในโครงการพัฒนาระบบท่องเที่ยวกวานพะเยาแบบบูรณาการ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จากการบูรณาการองค์ความรู้ ระหว่างคณะร่วมกับชุมชน มีหลากหลายรูปแบบดังนี้ ผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อลายต่ำเก้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่คณะวิทยาศาสตร์ได้ลงพื้นที่ชุมชนอำเภอเชียงคำ โดยนำการวิจัย การย้อมสีผ้าธรรมชาติไปพัฒนา และส่งเสริมให้กลุ่มทอผ้าไทยลื้อทุ่งมอก อำเภอเชียงคำ ได้ใช้สีธรรมชาติในการย้อมผ้าทอ นอกจากนี้ยังช่วยอนุรักษ์ผ้าทอลายต่ำเก้า ซึ่งเป็นลายผ้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ใกล้จะเลือนหายไปกับบรรพบุรุษ โดยการนำผ้าทอไทยลื้อลายต่ำเก้า มาเป็นลายผ้าทอบนชุดครุยในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วย นอกจากนี้ คณะวิทยาศาสตร์ยังได้นำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ลงไปส่งเสริมผลิตภัณฑ์ ข้าวหอมนกยูงของอำเภอจุน ซึ่งได้พลิกฟื้นข้าวอินทรีย์ตามวิถีของชาวชุมชนตำบลจุน ด้วยกลไกทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้ข้าวหอมมะลิมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ตุงไทยลื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางคณะนิติศาสตร์ได้นำผลงานวิจัย การคุ้มครองสิทธิชาวไทยลื้อในจังหวัดพะเยา ที่ตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหา การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ด้านศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงได้เกิดการบูรณาการ การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา เกี่ยวกับตุงไทยลื้อ ของกลุ่มทอตุงบ้านท่าฝาใต้ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาขึ้น โดยการนำลวดลายของตุงมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเชื่อมโยงกับขนบธรรมเนียมของประเพณีชาวไทยลื้อ ไว้ให้คงอยู่สืบไป โคขุนดอกคำใต้ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ได้นำองค์ความรู้ด้านการบริการวิชาการ และขยายผลงานวิจัย เพื่อถ่ายทอดสู่ชุมชน ภายใต้โครงการชื่อ การพัฒนาอาหารหมักจากเศษเหลือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อเลี้ยงโคขุน ในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ ซึ่งมีแผนยุทธศาสตร์ การจัดการโคขุน และต่อยอดโครงการไปสู่การบริหารจัดการโคขุนดอกคำใต้จังหวัดพะเยา โดยพบว่าในจังหวัดพะเยาเป็นแหล่งผลิตโคขุนคุณภาพดีอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย จึงได้มีการบูรณาการร่วมกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนดอกคำใต้ เพื่อให้เนื้อโคขุนมีคุณภาพและลดต้นทุนการผลิตลงจากเดิม นอกจากนี้ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ยังได้ลงพื้นที่ตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เพื่อนำกระบวนการผลิตข้าวหอมมะลิปลอดภัยแบบครบวงจร เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจังหวัดพะเยา โดยมีผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิจังหวัดพะเยา ที่ปลูกในพื้นที่ลุ่มน้ำอิง โดยเป็นข้าวหอมมะลิปลอดสาร และมีคุณภาพดี หอม นุ่ม น่ารับประทาน สบู่สมุนไพรจากน้ำมันหอมระเหย คณะเภสัชศาสตร์ ได้ให้ความสำคัญกับสมุนไพรเพื่อมาทดแทนสารเคมี โดยได้ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เพื่อนำสมุนไพรในท้องถิ่น เช่น มะแขว่น ไพล ตะไคร้ และสะระแหน่ มาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย และต่อยอดเป็นสบู่สมุนไพรจากน้ำมันหอมระเหย ส่งเสริมการรักสุขภาพ และสร้างค่านิยมให้หันมาใช้สารชีวภาพแทนสารเคมี อีกทั้งยังเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าทางการเกษตรอีกด้วย ผลิตภัณฑ์น้ำพริก คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ ได้ศึกษาแนวทางการพัฒนากลุ่มอาชีพแบบมีส่วนร่วม โดยยกกรณีศึกษา กลุ่มน้ำพริกบ้านดอนสนาม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยมีการจัดอบรมวางแผนธุรกิจ ให้กับกลุ่มอาชีพ วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค รวมไปถึงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ส่งเสริมการจัดทำบัญชีให้ชัดเจน และตรวจสอบได้ง่ายขึ้น คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ ยังได้มีการฝึกอบรมให้แก่วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ดอกคำใต้ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น สู่การพาณิชย์ และการจดสิทธิบัตร โดยมีการอบรมและให้คำปรึกษาในเรื่องของการพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ ขนมจีนเส้นสด แปรรูปเป็นขนมจีนอบแห้งที่สามารถเก็บไว้ได้นาน และสร้างรูปแบบใหม่ของขนมจีนให้แปลกตาสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยในการจดทะเบียนตราสินค้า และการจดทะเบียนสิทธิบัตรให้กับขนมจีนเส้นสดในชื่อของขนมจีนยายหม่อม จะเห็นได้ว่าตามชุมชนต่างๆในจังหวัดพะเยา มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นลงไปในผลิตภัณฑ์ได้อย่างลงตัว จึงเป็นที่น่าสนใจและน่าส่งเสริมให้เกิดการต่อยอดและสร้างรายได้ ให้กับคนในชุมชน จังหวัดพะเยาสืบไป